ประชาคมชาวมหาจุฬาทุกท่าน ในวันที่ 6-7 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 นี้ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย โดยการนำของพระเดชพระคุณพระพรหมวชิราธิบดี นายกสภามหาวิทยาลัย พระเดชพระคุณพระพรหมบัณฑิต อุปนายกสภามหาวิทยาลัย พระเดชพระคุณพระพรหมวัชรธีราจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จะพาองคาพยพของพวกเราท่านทั้งหลาย จัดงานสำคัญก็คือพิธีประสาทปริญญาประจำปีพุทธศักราช 2568 วันที่ 6-7 ธันวาคม ที่อาคารหอประชุมมวก. 48 พรรษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในปีนี้พระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าต่างไว้อาลัยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จสู่สวรรคาลัย ในการจัดงานในครั้งนี้ มหาวิทยาลัยจะทำให้เหมาะสม ไม่ว่าการตกแต่งสถานที่พิธีการ และการแต่งกายของผู้เข้าร่วมพิธี รวมทั้งผู้เข้ารับปริญญาในทุกระดับจึงอยู่ในความเหมาะสมคือในเรื่องของการไว้ทุกข์ด้วย ในปีนี้ผมจึงขออนุญาตสื่อสารกับท่านทั้งหลายสำหรับทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์เพื่อจะได้ทำความเข้าใจกันในพิธีซ้อมรับปริญญา และวันรับปริญญาจริงจะได้ไม่สับสนนะครับพูดถึงเรื่องการนุ่งห่มของฝ่ายบรรพชิต ให้นุ่งห่มดังนี้ 1. ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย ทุกรูปห่มดอง รัดอก สีพระราชนิยม 2. พระเถระที่ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ทุกรูปห่มดอง รัดอก สีพระราชนิยม 3. บัณฑิตทุกระดับ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ทุกระดับที่รับปริญญาสำหรับระดับบัณฑิตนั้นรับปริญญาในวันที่ 6 ธันวาคม มหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตนั้นรับปริญญาในวันที่ 7 ธันวาคม ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 6 ธันวาคมก็ตามวันที่ 7 ธันวาคมก็ตาม บัณฑิตทุกระดับห่มดองรัดอกสีเหลืองทอง อันนี้เป็นข้อปฏิบัติสำหรับบรรพชิตนะครับ สำหรับคฤหัสถ์ การแต่งกายของท่านพึงปฏิบัติดังนี้ 1. ผู้บริหารคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แต่งชุดปกติขาว ไว้ทุกข์และสวมครุยประจำตำแหน่ง 2. ผู้เข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์ บัณฑิตทุกระดับ ก็คือบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต ที่เข้ารับปริญญา ถ้าเป็นข้าราชการพนักงานของรัฐก็แต่งชุดปกติขาวไว้ทุกข์ และสวมครุย ประจำวิทยาฐานะของมหาวิทยาลัย 3. ผู้เข้ารับปริญญากิตติมศักดิ์ ที่ไม่ใช่ข้าราชการที่ไม่ใช่พนักงานของรัฐบัณฑิตทุกระดับ ก็คือบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิต ที่เข้ารับปริญญา ให้แต่งกาย ชุดไว้ทุกข์และติดโบ สีดำไว้ที่ ไหล่ทางด้านซ้าย และก็สวมชุดครุยประจำวิทยาฐานะของมหาวิทยาลัย สำหรับโบนั้น มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เตรียมไว้ในวันลงทะเบียน สำหรับประชาชนทั่วไปนั้น ให้แต่งชุดสุภาพไว้ทุกข์และไม่สวมกางเกงขาสั้นกางเกงสามส่วน เพื่อเป็นชุดไว้ทุกข์ที่สุภาพ ที่มาร่วมงาน ทั้งที่อาจจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นแขก VIP ที่จะเข้าไปอยู่ด้านในห้องหอประชุมหรือท่านที่อยู่บริเวณภายในมหาวิทยาลัย300 กว่าไร่ก็ขอให้แต่งกายดังที่ได้กล่าวมา